พี่น้อง ว่าทางตุสิตเป็นฟ้าวอย่างเมื่อ เอาจะเอาลงก่อน ของเจ้า พวกน้ำชมน้ำเนื้อเอาเข้าไว้ห้องคือเก่า
เนาะ
ทางพุทธ
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ด้า
ทางนั้นมันตกแล้วมันแตกแล้วมันเป็นน้ำอารมณ์ โอ้
จะมาเอาอีก
เดี๋ยวเรามาเอาอีก เราเวียงซื้อมาเขา ต้องไว้ข้างล่างนี่ก่อนไม่ได้สิบอกว่าผู้ใดเป็นคนซื้อให้เจ้า อ่ะ อ่ะลง อ่ะ กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเบิดสมองสุวรรณว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมเพียงเนาะหลังจากอ่า ผูกแขนน้องไม้แล้วขึ้นเฮือนมายังแล้วเนาะเพียงเนาะมีแต่ว่าเฮาซื้อหมักมูมาอยู่พี่น้องเนาะซื้อหมักมูมาสองถุง แล้วสิไว้ไปเฮือนน้องดาวในถุงนึงเนาะ บ่าวเวียงซื้อมาหกลูกพี่น้องเอ้ย แล้วก็มานี่แขกคนชาวบ้านชาวเมืองมาหลาย อ่าเติบอยู่พี่น้องเนาะทางเฮือนของอัน น้องอ่า ไม้นี่ผู้เฒ่าผู้แก่นั่นเดี๋ยวสิเอาหมกมูไป อ่าพาให้เพิ่นกินเนาะเพียงเนาะถุงหนึงก็หกอ่าบ่าวเวียงซื้อมาหกลูก เฮ็ดจังไดก็ไปอัน เบิ่งไปชมนำกันพี่น้องพาปันกันกินนี่แหละเนาะเพียงเนาะมีหยังก็ กินนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮามาอยู่ใกล้กันนะ จังไดก็อันนั้น นะ พี่น้องกันเนาะ <coughs> บ่หากระโตกมาใส่นี่เฮาหมูหมูนี่พาให้หมูกิน หากระโตกมาใส่ หากระโตกมาพาปันกันกิน
หมูเข่า
นี่พี่น้อง เอาหมู
มาเนี่ย ออกยังใส่ไว้ ใส่ได้
ปลา
มาพี่ กันมันมาพี่กันจะเพิ่งเฮ็ดก็มากินข้าว มาได้เนาะ
แม่นแม่น เอาขึ้นเทิงพุ่นแหละย่อไปย่อหมู่เทิงพุ่นนะคนขึ้นน้องจ้อย คนขึ้นเทิงพุ่นแหละให้ให้เพิ่นนั่งจัดแจงกันใช่ อ่ะ
จานมัดแล้วบ่อยู่เทิงเฮือนนะเอามาใส่ผักขึ้นไปถามมึงดู
นะน้องเอ้ยเดี๋ยวจะขึ้นเบิ่งเพิ่น กินข้าวกินหยังอยู่เทิงพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แพ้ไผอันนี้ เก็บเลยน้องจ้อย
ได้ที่นี่ก็กินข้าวกินน้ำได้บัดนี้พี่น้อง เอา
ปอนขึ้นมาขอบคุณนะช่วยพักมีค่ะ
น้องไม้ ฝากบอกอ่า พ่อแล้วก็แม่ แม่ซาร่า อ่าพ่อสมเพชร แล้วก็ผู้รักผู้ใหญ่ที่เพิ่น ช่วยเหลือเจ้า
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
เอาเลยเอาเลยพากันกินด้วย
มามาเบี้ยกูแขนให้ก่อน มาบ่หลายเนี่ยมามา เนี่ยที่กูแขนให้เพิ่น มาละแม่แม่ที่กูแขน
คือไก่ประตูวันนี้เนาะ
แม่
เอ่อ
อ้าว ให้ก่อนนี้ให้ดีๆกดข่าวมาเด้อขวัญบ่เวียงเอ้ยอยู่ในเนื้อในคิงแล้วมาในมือนี้มือ สูกมือมานมือล่ำมือรวยได้บาดนี้
มือจบมืองามแล้ว
เลย
มือ อยู่ดีมีแฮงให้เจ้าอยู่มั่นขวัญยืน
ให้เป็นสะพานบุญให้คนทุกข์คนยากต่อไปให้หน้าที่การงานก็ให้รุ่งให้เรื่องเด้อ
แม่น เพิ่นค้างเจ็บให้เจ้าค้างได้เพิ่นชาไข่ให้เจ้าชาหังชามีเด้อบ่เวียงเด้อให้เจ้าเป็นโฮมโพโฮมใช้ให้ลูกให้หลานให้สังคม ตลอดปีตลอดไปเดินทางปลอดภัยเบิ่งแยงลูกหลานมันยืนมันยืนอ่ะ
อืมน้องใช้เขาเอ้าเขาตกแล้วมัน
อ้าย
น่าได้ไกลของตู่
บ่มีเงินนะเงินเดือนยังบ่
อืม
อ้าวผม
ออก
<laughs>
เงินเดือนดอกละหายตำลังก็ได้
แม่
เนาะ
จับคนกันลูกจับคนกันมา
<laughs>
หายก่อนนี้ให้ดีๆค่ะคนมาเด้อขวัญนั้นลูกปะไส้เอ้ยอันบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ได้บัดนี้มือสั่นวันดีมือจบมืองามได้บัดนี้มืออยู่ดีมีแฮงความเจ็บเจ้าจะได้ความไข้เจ้าจะมีเด้อลูกเด้อให้เจ้าสำเร็จในหน้าที่การงานให้เจ้า เพิ่นช้างเจ็บให้เจ้าช้าได้เพิ่นช้าไข้เจ้าช้าหังช้ามีเด้อลูกเด้อให้เดินทางปลอดภัยให้โชคมานร่ำรวยตลอดปีตลอดไปมันยืนยืนอ่ะ
เฮ้ยให้เขากันให้เขากันลูก
มีเงินเด้
เดี๋ยวเงินเดือนออกจะหายตำลัง
อืม
แม่น
ให้ทางเงินจุเพิ่น
อ้าวมาเวียงเก็บกี่ข้าวแม่
นะ ให้เพิ่นกินด้วยนะเพิ่นกินด้วย
มาใคร
อ่า
โดยโดยโดย
เอาเลยเอาเลย
เลย
กินกิน เลยเลย
อ่ะ เอาบอลมายกเอ็นบัตรไอ้จบประจำ
จบลงไป
จับจับให้
ท
ข้างในเนาะ
ใช้ทุกคู่กันอยู่บ่ทางนั้นมีอยู่บ่ อยากจะว่าลูกอยากกินข้าวป่ะจัก อืม
บอลเข่ามันแล้วเช้านี้
อ๋อ
เอามันแอบแต่คืนนี้ เอามาเฮ้ยโจมาน้ำหวานโจมา
ปลาเผา นี่มันปลาเผาเนาะ ปลาเผา
นี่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 
ปลาเผาได้
มันเรียก
พูดอยู่ในพูดกันละผูกให้แล้วแล้วตุชิต อืมไป
อาจจะเป็นแต่ไปคิดอยู่เพื่อนอยู่ชาตินั่นแหละพี่น้องในบ้านนี้เนาะเพราะว่า ก็จะไม่ได้เดินทางไปทางใดพี่น้องไอ้เนาะ สำหรับที่นี่คือคิดอยากจะได้คอตัว จบคลิปลงไปก็ขอ อ่า ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง ทุกคนเด้อ ดีใจหลายๆเนาะที่เห็นเรื่องงานได้สำเร็จ อันนี้ก็ขอ ขอบคุณขอบคุณทุกคนแหละจะเชื่อไหนพี่น้องไอ้เนาะ สิบเป็นขอตัว
เลยสาธุ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี บ่กินว่าจะไหน เวียง
พอบ่ให้เพิ่นกินแล้ว นั่น
เอาไหมเอาไหม
เป๊ปสอกเป๊ปซี่ยายกันเด้อยายกันกินเด้อ น้ำส้มน้ำหวาน
ทุกคน นักมากลางเลย จะถึงก็ผู้สาวน่ะก็อยู่เทิง
เกรงใจกันเลยเลยเลยไปก็
เอาพี่น้องเนาะ ก็ให้ทั้งอัน เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวเฮาจังสิเอาอันเครื่องของที่เฮาซื้อมามอบให้เพิ่นอีกต่างหาก จังไดก็ นั่นอีกเป็นเรื่องเสียงเนาะ แต่คือผู้ช่วยคือเอาน้ำหวานลงมาให้เด็กน้อยอยู่รุมอีกเนี่ยให้มันคู่กันบ่คู่กันได้น่ะ
จะคลิปอันนี้เลยเห็นไหม
พี่พี่พี่มาเอาพี่ละ พี่
บัวมาใกล้เบิ่งก็บัวมาเอาแบ่งกันเอา
ปันกินมันบ่คู่กันกะ
ไม่ใช่ใช่ขวดหนึ่ง ป่ะ
<laughs>
งานก็บ่ได้ขายเนาะ แบ่งกันมาทำมันยากเรากระบุญมาพันดวง
มือบ่บ่
จังเด้พุ่นน่ะก็ให้ให้
เนาะคือแอบแท้เนาะ
แอบแท้มัน มาลงอ่ะ
แอบยังคืนบ้านซื้อนะ มุนเป้งไปลวตาอยู่เนี่ย
บ่
เพชรค่อยเพชรค่อยช่วงใช้เวลาเพชรค่อยเพชรใส่มัน
มาแม่มากินกินญี่ปุ่นบ่
เวลาเป็นไล่เลี่ยกัน
ได้แล้วน้ำหวานลูกเฮาตัวนี้
เนี่ย
พื้นจักแมนบ่แมน ช่องจับคืนหลังเนาะ
บ่
ว่าพี่แม่มันมา เราเฮ็ด
พันบ่
ไปตบเหอะมือไปตบประตูเฮือนค่อย
บ่ได้พัน เออ
มันมาเล่าใส่กันมันกับเวลาเป็นไล่เลี่ยกันบัดเลย
เอา
เห็นหมามันต้องเฮา
อ่ะเด้อของแกเด้อลูกเด้อ มาบ่เวียงแต่เฮากินอยู่นี่
เอากินกินกิน
อ่ะเป็นยัง
ไม่ได้ในจงไว้ที่คนนะดูชิดกับ
โอ้จองไว้อยู่
จะว่าไปบอกไปยังกับไผ
บ่าวเวียง
เออ
ใช้ยัง
สิจักมือแปดค่ำ
ยุบไว้ในพักค่ะ ยุบไว้จักหน่อยเดี๋ยวใส่ถุง เออใส่อันนี้ก็ได้
แปดคำนะเฮ็ดหยัง มื้อจุมเจ้าพันนะ
บ่ได้พันไปตบ
บ่ได้พันแต่ประตู
เพราะ
ประตู
แบบบ่ได้พันหยังเลย
ประตบประตูสามบาท
อ๋อ
มาเล่าให้กันน้องใหม่ก็ว่าประตบอันประตูแล้วก็แบบมีคนดึงคือกัน
อืม อืม อ
แล้วเวลาไปืไล่เลี่ยกัน
ม อืมอืม
คนผู้นี้ไปว่าจะคืนเฮิร์นเนี่ยช่วงนั้นพ่อเป็นเมาน้องใหม่ไปลิ้นน้ำค้อยกังเว้นนะพ่อก็ไปเหมือนนั้นนะ
อืม
ได้หลาย
ยันเดี๋ยวไปสั่งไปบอกให้แล้วเพราะว่าแต่ละเป็นคนก็
ใช้จานบัด
นี่นี่
อืมอืม
อาจจะไปใช้งานก่อนอะไรใช้ อะไรใช้ไม่ต้อง
ไปนะนะเชงจะก็
โจเอ๋ย
จะเอาไปลูกหลานมาผู้ว่าผู้เราผู้เราจะก็เวียนก็ดอก
ใจวิ
ปวดเสียก็เดินถ้าเออนั่นได้มาหรอก
จ้ะ
ไก่ไก่พอพามบ่อน
อ่ะ
เออ
เอาไว้ตัวหนึ่งเอาไว้ให้พาม
แล้วอันน้าบอก
นั่นแหละอยากกินยังก็กินนะ
โอ้ยนางจะอยากจะเชื่อแม่อ่ะ
เขาเห็นเพื่อนเขาแล้วเขาสิดาแล้วก็อยากพักกัน ดีใจเพิ่นไปได้กินยังอยู่ค่ะ
คู่กันว่าลูกเพ่เพ่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้า เดี๋ยวกินได้ไหมลูก
โอ้ยก็เว้ยก่อจนเบียด
ปวดกินไหม
น้องๆไปกินอยู่เพิ่น
เปิดแม่มันได้เว้ยอ่ะ
เอากินโดดกินโดด ทางพุ่นต่อ เดี๋ยวเขาจังสีอันนั้นอีกเทื่อนึงพี่น้องเพราะว่า เครื่องในรถนี่มันจะมีห้องน้องจ้อยในห้องน้องไม้ในนะพี่น้อง อ่า ห้องลาวในนะพี่น้องมันที่ ไปแบ่งกันไป ยังก็เฮ็ดซ้ำที่ เอาอันนั้นนั่นแหละพี่น้องเนาะนั่นนี่นี่แหละ บ่แม่นว่า นะ ทางนี้ก็ กินข้าว มากินอยู่เพื่อนน้องจ้อย หากินกิน อืมเป็นอะไรแซ่บอยู่บ่
แบบนี้
ปลาเผา กินพันปลา
มันฮ้อน มันเป็นอย่างนี้
อ๋อเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นพันปลาเลยเนาะคิดว่าอ้ายคิดว่าเพิ่นเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังบ่แม่นเนาะ
เนาะ อืม
น้องจ้อยเจ้าอิ่มนะ มามาเอาเครื่องลงก่อน เครื่องลง พี่น้อง ว่าทางตุสิตเพิ่นฟ้าวอย่างเมื่อ เราจะเอาลงก่อน ของเจ้า พวกน้ำส้มน้ำเนื้อเอาเข้าไว้ห้องคือเก่า
เนาะ
ทางพุทธขอแห้งแน่
แม่นเบิดบ่นี่
แมน เอาลงไปเลย
ไปเอาไปทางไหนบ่
ไปเฮือนน้องจ้อย
แต่ก่อน ได้ได้
ทางใดมันตกแล้วมันแตกแล้วมันเป็นน้ำอารมณ์ ลง
จะมาเอาอีก
เดี๋ยวเรามาเอาอีก เนาะเนาะ ส่วนนี้เนาะ อันนี้คือของให้น้องไม้ตัวนี้เดี๋ยวสี สีแจงอีกเทื่อนึงเนาะ ว่าไฟซื้อให้นะพี่น้อง ส่วนนี้เอาไว้ก่อน เพราะว่า เราเมื่อนั้นเรายังไม่ได้ซื้อว่าว่าสิซื้อผ้า ผ้าเช็ดตีนผ้าอันนี้ ก็เป็นหมอซึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหมอซึ่งแล้วก็นะ ยังตกปุลงมาแต่เทิงผู้บัน
ใช่
<laughs> คือ
โอ้ย
เออ
อย่าแกล้งมาพี่ได้ไฟดึก
หมังมูหมังมู
แกงไก่หัวบ่าเวียงเด้อ อยากกินหมูก็แกงลงแค่รถเขา
ฮะ เออเอาไปนี่ไปน้องใหญ่ไปไปไปพูดก่อนได้สิบอกอีกทีนึง
ตัวนี้ก็แม่
แม่น ตัวนี้สิเอาลงไว้นี่ก่อนนะ ให้ไปรถเอาลงไว้นี่ก่อนน้องไหมมานี่ก่อน มาเราเวียงซื้อมาเขา ลงไว้ข้างล่างนี่ก่อนไม่ได้สิบอกว่าผู้ใดเป็นคนซื้อให้เจ้า อ่ะ อ่ะ ลง อ่ะ อ่าลงก่อน เอาไว้น้ำกันพี่ก็ได้น้องไม้เอาไว้บนเดียวกันบ่ได้เขานั่งอยู่พี่เลย ตัวนี้มันเป็นของมัน ไอเอง ไว้น้ำกันก่อนยันตุชีเพิ่นพาอย่างมือ วันนี้ก่อน น่าจะบอกอีกทีหนึ่งกินได้ข้าวนะ ฮะ ไม่อยากบอก ยังไม่อยาก อยากกลับไปกินน้ำมู กินรถ
ยาก
ย่างหมอน้อยนี่ย่างหมอนิ้วนิ้ว
วันนี้กูอยู่มีแต่
คือบ่ลงย่างลูกฮะ
หมายว่ามึงเอิญแม่บ่แม่มึงบ่
ยัง
จะเอิ้นบอกอยู่บ่
โน่แนว
เออเอิญเมื่อคืน
เอิ้นแต่เมื่อคืนนี้
เฮือนได้แม่เอ้ยจะบ่ได้เว้า
บอก
บอกแล้ว
บอกคืนนี้
ได้แล้ว
ช่างไปอุ้มเลยมาพี่
มันให้ได้
พี่พี่น้องปีหามา เนี่ยมาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่
อ่า
มาพี่ไป
ไปนอนอยู่ในกระเท้าไว้ไว้ จะไปนอนกระเท้า จะได้ให้ยามันอ่อนลงไป
ยาให้ยามันทางขึ้นในอะไร อ่ะที่จะขึ้นรถโอ้
ในแต่กูจะไงแต่ไหนกว่าเอ้ย
ตอนเข่ามันอยู่บ่ตอนเช้า ตอนอยู่ อืม
โอ้ย
น้ำพ่อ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  น้ำเอ๊ะบ่กินบ่อยากนอน
เดี๋ยวเขาเห็นว่าเขาอยากขับ
ยังลูก
ไปไปไป นอนบ่ เอ้ยหาเขาไม่ให้ซอย
อยากนอนมาจัก
วางแม่บ่อยากหลานนอนนั่นบ่จักไปมันนั่งอยู่ห่าบัด
ฮะ เอาให้นอนให้ร้านนอน
โมงครึ่งบ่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 สิบเอ็ด
บ่
ยังไม่ได้นอนบ่มื้อนี้ เออเอาขึ้นอีกแน่อูน่ะตำแท้จังหน่อยตำพื้นนะฮะ
เขียนใหญ่ครัวคุกกันว่าถ้าเลี้ยง
จังหน่อยตำพื้นนะฮะ
เย็นกันค่ะ
เอาขึ้นอีก คือบ่เอาอันแนวคัดคัดบังหูนะเอาไม้ชบใส่
มันน่าชอบ
จังหน่อยมันไหลไหลลงไปปูขี้ดินน่ะพอแห้ง แท้
พ่อชวนปลา
แท้มังมูได้ขึ้นฮอดทางเทิงอยู่บ่
ปลาคือห้าบาท
ถึงแล้ว
ขึ้นอยู่เนาะ
จำที่เคยเจ้า
เนี่ยเราหัวหน้ามันจับมาประเทศที่เหลือกับ
ร้านอาหาร
จับไปเจียดเลยนะ
ตอนนี้มันคือว่ามันจะมีนะแผล
ห่านหัวแล้วบัดแล้วอยากนอนนี่แหละเบิ่ง
ความหลังผักแม่
ใช้ศาสตร์ได้ซะ
มันโมเมนต์ยังนอน โอ้ย
โอ้ศาสตร์มันนั่ง
อ่ะมันยังหัวอยู่นี่
แน่
เบิ้งนี่ เบิ้งให้สูงอีก
เอาแนวคัดใช่
พักเบิ้ง เบิ้งหันเอาเบิ้งสูงๆเบิ้ง มันมักสูงได้เพิ่นนี่ แล้วให้หัวให้ เอาไว้เดี๋ยวนี้นี่ก่อน
คัด แต่มันยันมันไหลเลยนะเอาหาแนวคัดใช่แต่มันสิบ่ได้
ใหญ่พันเถอะนะคะ
สิตายล็อกได้นี่เว้ยเดี๋ยวดูได้ไปอ้าว
อ่าล็อกไว้
แบบนี้ลงบัด
อ่า
อ้าว หลับตาแบบสิหัวอีกบัด
แล้วเราเฮ้ยกินข้าวนั่น
โอ้
โอ้ข้าวแล้วยังกินลายอยู่กินไปไว้
เอาเนาะ
อ๋อเดี๋ยวข้าวว่าจะกินหลายว่ะ
จ้างเว้ากันบัด ตอนเฮ็ดก็ยังเฮ็ดลายหรอกินก็กินลายแน่หรอ
เนาะก็ให้กินได้กินหลายแน่ตอนนี้
ข้าวยังกินลายแท้
อืมเห็นนอนแล้ว
พันกับปุ้น บ่ได้กินเด้
โอ้จะไปพันได้
เอายังพันนะ
จะไปพันเด้อ
เออ
จะเจือเด้อ
อืมอืม
ได้เราไปเรียกเรากินเขาเรียก
บัวยอกเพิ่น
อ่ะ
ไป
เรียบร้อยจนผู้ชายนั่นแหละ
กลับก่อนได้บาดนี้
โอเคโอเค
แบบว่าบ่ยอมให้ปรุงเลยนะไอ้เนาะ
มันอยากนอนเห็นบ่ตามันน่ะ
อ๋อลงมาแน่ลงแล้วเนาะ
มันอยาก ตามันเดิม
สิไปหากินอยู่ใช้แนวใดบาดนี่
นั่น
อุ้มไปนำบ่ไปป่ากะ
แล้วห้องไป
อุ้มไป พามันไปป่ามันมักให้พาไปรถ หาหน่อไม้กะบ่อนใดมนต์ขับบ่ได้ก็ให้หมอนิ้วมนต์เข้าไปฮักเอา
แน่เห็นบ่
เห็นบ่นิ้ว
เห็นบ่นี่เว้ย
อ่า
อืม
บ่
อันนี้พากนำเพิ่น
ความสมมันกะคำว่ามันจักควบในนิดนึงกะ
บ่คำมันดึงมาอยู่พี่เหิงได้มันดึงชุมป้าชุมหยังก็ได้แม่นอันนี้มันยังบ่ดึงเด้เออบัดเหิงบัดยัง
ฝากป้าพรป้าหยังเนาะ
อันนี้มันยังบ่ดึงไผ
ครับบ่ครับแต่ว่าคนบ้านเฮาข้าตะกี้คือป้าพรว่าไหนเนาะ
ว่าบุญมาพันดวงยังลืมเลย
เออ
ยากก็ได้เอาลูกไปนำได้เนาะหาอยู่หากินกะ
เออ ต้องนั่นอยู่แล้ว
ขุดจิโร่เนาะ
ฮะพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ได้ขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆนี่ก็สิดำลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้ก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องเฮียมังมูครับมันขนมปิดเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิไปให้ทางบ้านทางเฮือนของ อ่าผู้น้องลาวให้ผู้ช่วย อ่านั่นพี่น้องเนาะ ผู้ช่วยไปพากินอยู่พุ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องอย่างไรก็คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษ ขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ